สวัสดีค่ะ พี่ตี้นะคะ Factory Flow ค่ะ พี่ตี้เป็นผู้บริหารในบริษัทต่างชาตินะคะ ที่ดูแลทางด้านโลจิสติกส์ทั้งระบบเลยวันนี้ พี่ตี้จะมาพูดถึงขั้นตอนการทำงานของ MRP นะคะ หรือ Material Requirement Planning ถ้าดูจากรูปเลยจากด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือ MRP เนี่ยจะนำข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะคะ มาประมวลผลและบอกความต้องการของวัตถุดิบว่าเราต้องการวัตถุดิบที่จะใช้ในการผลิตจำนวนเท่าไหร่ ดูจากซ้ายมือเลยจะเห็นว่าจะมีคำสั่งซื้อหรือ PO สต็อกสินค้าหรือ Inventory นะคะ Order ความต้องการของลูกค้า Forecast นะคะ แผนการผลิต MPS และที่สำคัญคือสูตรการผลิตค่ะ หรือคือว่าคือ BOM อีกรูปหนึ่งนะคะจะเป็นการแยกนะคะกับวิธีคิดของ MRP นะคะ ระหว่างความต้องการวัตถุดิบสำหรับเปิด PO นะคะ ก็คือจำนวนที่เราจะเปิด PO สั่งซื้อเท่ากับ Order นะคะ ลบกับสต็อกบวก PO นะคะ ถ้าติดลบเราก็จะไปทำการสั่งซื้อ และจำนวนนั้นคือจำนวนที่เราจะสั่งซื้อนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะขึ้นกับ MOQ ด้วย